ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี ห้า เคล็ดลับวิธีสร้างความสุขให้กับตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขในทุกๆวันมาฝากกัน นะ แน่นอนว่าเมื่อเราเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ ล้วนต้องแสวงหาสิ่งที่เรียกกันว่าความสุข หรือความอิ่มเอมใจกันแทบทุกคน เพราะคงไม่มีใครที่ชอบความทุกข์หรือทรมานใจเป็นแน่ สำหรับชีวิตที่มีความสุขเป็นอย่างไรนั้น ตรงนี้ยากที่จะบอกเพราะแต่ละคนมีมาตรฐานความพึงพอใจ ที่จะนำซึ่ง ความสุขแตกต่างกัน บางคนมีความพอใจกับ การมีเงินมาก บางคนมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายก็ว่ากันไปครับ แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีเสริมสร้างความสุขให้กับชีวิตของตนเอง วันนี้ผมมีข้อแนะนำง่ายๆมาฝากกันนะฮะ หนึ่งเลย รู้จักการมองคนอื่นในแง่ดี มองโลกในแง่ดีที่สวยงาม เป็นการฝึกตนแบบง่ายๆอย่างหนึ่งหลักๆก็คือ การที่เรามองคนอื่นด้วยสายตาแห่งความสุข ปราศจากความโกรธเกลียดหรือหวาดระแวง แค่นี้ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขขึ้นมากแล้วครับ สอง ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดหมายถึงการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข อย่าไปกังวลถึงอดีตหรืออนาคตที่ยังไม่ถึง เพราะเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ดังนั้นจึง ควรที่จะมีชีวิตในวันนี้ให้มีความสุขที่สุดและทำทุกอย่างให้ดี แล้วอนาคตก็จะมาหาเราเองครับ สาม มีหวังแน่นอนว่าความหวังนั้นเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์เราทำให้เกิดความมุมานะความเพียรพยายาม ดังนั้นคนเราจึงต้องมีความหวังอยู่เสมอ แม้ว่าชีวิตจะอยู่กับความยากลำบากเพียงใด จงคิดและทำทุกอย่าง ในวันนี้ให้เต็มที่และความหวัง และเรามีความหวังอยู่เสมอ อันหนึ่งมีความหวังอยู่ จะทำให้เป็นสุขเช่นเดียวกันนะครับ สี่ มองตนเองว่ามีค่า ห้ามคิดว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีค่าสำหรับใคร เพราะความจริงแล้วนั้นมีค่ากับคนที่รักเราเสมอไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนสนิทดังนั้น เมื่อเกิดความรู้สึก ไม่ดีเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอย่างไร อย่าไปยึดติดกับมันปล่อยผ่านไป และคิดอยู่เสมอว่าชีวิตมีค่ามากกว่าที่จะไปจมปักอยู่กับมัน ห้าครับ รู้จักให้ การให้ ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของหรือของมีค่า แต่หมายถึงของที่ประมาณค่าไม่ได้ เช่นน้ำใจ ด้วยเช่นกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั้นเป็นวิธีเสริมสร้างความสุขทางใจอย่างหนึ่ง และเราคิดเสมอว่าการให้นั้นมันจะนำสิ่งดีๆมาสู่ ทั้งผู้ให้และผู้รับ แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ จะเห็นความสุขเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้สึกนิดๆคิดล้วนๆ และกระบวนการเสริมสร้างความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องให้วุ่นวาย เพียงแค่เราคิดดีทำดีมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดี มีความหวัง มีกำลังใจอยู่เสมอ เท่านี้ชีวิตของเราก็ห่างไกลจากความ จากคำว่าไม่มีความสุขแล้วครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ